มาแล้วค่ะห้องนี้แยกหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำผ่อนต่อเดือน แปดพัน บาท เตียงเป็นแบบห้าฟุตอย่างที่เห็นเลยนะคะ สไตล์ห้องนี้จะตกแต่งเป็นแบบมินิมอลเลยนะการฉลุหัวเตียงเข้าไปนะคะ
มี
ให้ห้องเนี่ยมันดูน่ารักดูสดใสมากขึ้นภายในห้องนอนนะคะ
ขึ้น
จะมีผ้าม่านที่กันแสง ยู วี ไว้ให้นะ แล้วก็มาพร้อมกับตู้เสื้อผ้าภายในตัวห้องเลยค่ะ ซึ่งภายในห้องนอนนี้นะคะ
ค่ะ
บอกเลยว่ามีมุมแต่งตัวไว้ให้ด้วยอีกเนาะนี่คือเฉพาะส่วนภายในห้องนอนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องนั่งเล่นกันบ้างค่ะห้องนั่งเล่นนะคะ
ค่ะ
จะมีมุมวางเคาน์เตอร์ทีวีแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับที่เก็บของตรงนี้เลยทำให้ห้องนะคะ
เลย
ดูมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นเราทำเก๊เก็บของไว้ให้เยอะมากๆเลยนะคะโซฟานะเป็นแบบสามที่นั่งเลยค่ะ
ค่ะ
ทุกอย่างเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นภายในห้องนะคะ ทุกคนคือเราให้ไปทั้งหมดเลยนะ แอบกระซิบว่าโซฟาห้องนี้แพงอยู่นะไปกันต่อที่โซนครัวแยกเลยนะคะ
ไป
ชอบมากโซนครัวเพราะมันแบบติดอยู่กับระเบียงอะมาพร้อมกับที่ดูดควันภายในตัวห้องนะคะ มีเตาแบบไฟฟ้าให้เลยวางของเก๊เก็บของทุกอย่างมีให้ครบนะคะ
ชั้น
ไว้เก็บเครื่องครัว แล้วก็ยังมีตู้เย็นแบบสองประตูอีกหนึ่งตัวให้ด้วยขนาดห้องนี้นะคะ
ค่ะ
สามสิบสาม ตารางเมตรรวมกับระเบียงแล้วนะคะ อยู่ชั้นห้าเป็นชั้นสูงเลยกะระเบียงให้ก็คือสามารถวางเครื่องซักผ้าได้หนึ่งตัว แล้วก็ราวตากผ้าได้นะ และห้องน้ำห้องนี้นะคะ จะอยู่ฝั่งห้องนั่งเล่นเลยค่ะ แยกเปียกแยกแห้งให้สุขภัณฑ์ทุกอย่างภายในห้องเรามีให้ครบเลยนะเครื่องทำน้ำอุ่นก็คือมีให้แล้วค่ะก๊อกน้ำก็คือเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยนะ
เครื่อง
ลงยาแนวใหม่ ราคาห้องนี้นะคะอยู่ที่ สองจุดสอง ล้านบาท ผ่อนต่อเดือน แปดพัน บาท ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อข้อมูลเอิญมาตามนี้ได้เลยนะ
ค่ะ